ขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆให้กับสุดหล่อ6 คนหน่อยฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ใครปรบมือขอให้ถูกหวยรางวัลที่1เลยครับ ขอบคุณมาก
งวดละใบ
งวดละตัว ขอยืนไว้อะไรสำหรับคนที่ถูกหวยกินด้วยนะครับวันนี้พวกเรานะครับมาจากรายการอะไรนะครับบางคนยังไม่รู้จักชื่อเอ๊ะพวกเรามีชื่ออะไรบ้างพวกเรานะฮะก็มีไอ้นี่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 และผมโหนธนากรครับ
โอ้ย
แบ่งคนอื่นแนะนำบ้าง
อะไรนะ
แบ่งคนอื่นแนะนำบ้าง
มีใครบ้างคนแรกเลยฝรั่งฮัลโหล
ขอสายใครครับ
คุณชื่ออะไรครับ
อเดชครับผม
เอ้ยคนต่อไป
สวัสดีค่ะน้องทอมมี่ค่ะ
เป็นกระเทยหรือเปล่าเราอะ
ปากเสีย
ทำไมอะ
มางานแฟนทีวีพูดว่ากระเทยได้ยังไงคะ
ไอ้กระเทย
อย่าพูดว่ากระเทยต้องเปลี่ยนใหม่
ต้องพูดว่าอะไร
วีรบุรุษประตูหลัง
โถ ไอ้โถไอ้ตุ๊ด
หยาบคายพูดตุ๊ดได้ยังไงต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ
เปลี่ยนว่าอะไรคะ
วีรบุรุษผู้เสียความบริสุทธิ์ทางรูทวาร
พี่ทอมผมถามอะไรสักนิดหนึ่ง
ว่า
มีคนก็ชอบพี่มากให้พี่ไปนอนกับเขาคืนหนึ่งไปไหมเขาให้ตั้ง10,000
ให้10,000ไป
แต่มีข้อแม้นะเขาเอาจะมีตบบ้างเตะบ้าง
อะไร แล้วเขาจะตบเตะกี่ทีล่ะ
เตะจนกว่ามึงจะคืนเงินหมื่นเขาอะ คนต่อไปชื่ออะไรครับ
ขอบอกสโลแกนก่อนได้ไหมฮะ
ว่า
หล่อนิสัยดีมีเวลาให้แถมโสดหยอกล้อได้ผมไม่โกรธเพราะหัวใจผมอยู่ในโหมดคิตตี้ เดี๋ยวยังไม่ได้บอกชื่อเลย
ชื่ออะไร
ชื่ออุ่นจากรายการแฟนจ๋าครับผม
ดีมาก คนไปไหนล่ะไอ้บ้า คนต่อไป
สวัสดีครับ ผมต้นจากรายการแฟนจ๋านะครับ
กราบสวัสดีครับผม ผมกิกกี้จากรายการแฟนจ๋าฮะ
ดีมาก
หน้าตาไม่ดีแต่ขอบอกว่าพี่กอดอุ่นแน่นอนครับผม
สวัสดีครับผมโหนธนากรจากรายการแฟนจ๋าครับ วันนี้มาทั้งหมดกี่โทนผมอยากจะรู้สักนิดหนึ่งเรียงลำดับความหล่อทั้งหมดจัดแถว เรียงลำดับความหล่อ เอาใหม่ เรียงลำดับความหน้าตาดีใครหล่อสุดอยู่หัวแถว เอาใหม่นะฮะเอาใหม่นะครับเรียงลำดับความขี้เหร่ใครขี้เหร่อยู่หัวแถว ทำเป็นไม่ขยับ ทำเป็นไม่ขยับอะคุณน่ะ
เขาหน้าตาดีนะ
เหรอผมอยากจะรู้นิดนึงวันนี้มากี่คนหัวแถวนับ
หนึ่ง
โอ้ยทานข้าวหรือยังครับนับแบบชายชาติทหารหน่อยสิคุณ
หนึ่ง
ดูผมเป็นต้น1 2 3 4 1 2 3 4เข้าใจไหมครับหัวแถวนับ
1 2 3
อะไร หนึ่งเฉยๆ
หนึ่ง
ดีมากเสียงดังฟังชัดนับ
หนึ่ง
นับ
2
นับนับนับ เฮ้ยเฮ้ย
1 2 3 4 5
อะไร แบ่งเพื่อนบ้างเลย ต่อไป AEC ใกล้มาถึงแล้วภาษาจีนหัวแถวนับ
เช็ค
ตะเกียบ
ข้าวต้มเช็คบิน
อ้าวไม่ได้กินอ่ะสิ
อ้าว ไปไหนมาไหนงามไส้
เข้าห้องน้ำมันเช็คบินไปแล้วอ่ะ
เจ๊กหนอซาสีทีครับคุณหัวแถวนับ
เช็ค
เนาะ
ซาสี่
เหงา
จับมือเลยสุดยอดมาก ต่อไปเป็นภาษาอังกฤษหัวแถวนับ
one เป็น one
เสา
อะไร one two three four five เข้าใจไหม หัวแถวนับ
one
ใส่ accent นิดนึงดูผมเป็นตัวอย่าง พูดอะไรพูดอะไรใครพูดอะไร ดู one two three four five eight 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 หัวแถวนับ
One three four.
อะไร ดีมากทุกคนมีความรู้ความสามารถกระเถิบมาหน้าคนละ1ก้าวครับผมอยากถามสักนิดหนึ่งนักร้องชายแกรมมี่โกลด์มีใครบ้าง
พี่ไผ่พงศธร
โอ้โห ความรู้ความสามารถคุณเป็นพิธีกรอย่างเดียวที่สมองไวด้วยนะ
แน่นอนฮะ
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามรู้ปั๊บปั๊บ
ปุ๊บปุ๊บ
นักร้องชายแกรมมี่
ปุ๊บปั๊บ
อะไร นักร้องชายแกรมมี่
พี่ไผ่พงศธร
ดีคุณ
พี่กล้วยแสตม
คุณ
ปาวลี
เฮ้ย นั่นมันนักร้องหญิง
พี่ก๊อตจักรพันธ์
คุณ
เสถียรทำมือ
คุณ
สถุนทำหมัน
อะไร ไม่มี
เจมส์จินกิจ
นักร้องหญิงแกรมมี่โกลด์
พี่หญิงลี
ดีมากคุณ
เอิ้นขวัญวรัญญา
คุณ
พี่ตั๊กวัชรกร
อะไร ไม่ใช่
พี่ตั๊กมายุรา
เฮ้ยพิธีกร
พี่ตั๊กบริบูรณ์
อะไรคุณ
อปาวลี
อะไร
ถูกไรบ้า
คุณ
ตั๊กแตนชลดา
คุณ
กิ้งก่าชนกำแพง
อะไร มีที่ไหนละกิ้งก่าชนกำแพง
ชนกำแพงแล้วไปเจอน้องดอกอ้อทุ่งทอง
โอ้แอ๊กโอ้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  อะไรเป็นง่อยแล้ว ทั้งหมดแถวตรงครับคุณกี้ครับคุณชอบนับภาษาอะไร
ภาษาไทยครับผม
นับภาษาไทยถอยหลัง
ได้ครับผม1 2 3 4 5 6
อโลกแล้ว อันนี้มันถอยหลังนับ
3 4
สุดยอดท่องไว้นับภาษาอะไรฮะ
ภาษาอังกฤษครับ
นับภาษาอังกฤษ1 2 3 4
1
อะไร อะไรวะ นับภาษาอังกฤษ1 2 3 4
1 2 3 4
สุดยอด ชอบนับภาษาอะไร
ภาษาจริง
เฮ้ยคุงเป็นของจริง
ใช่พ่อใช้แส้
พ่อใช้แส้ครับผม
จริงเลยเหรอ
หรือไม่ถามแม่อ้วนเหรอ
คนดูรู้มุกอะไรบ้าง
บางคนก็ยังไม่รู้เผื่อได้หานี่นี่หน่อย
คือพอบอกว่าพ่อใช้แส้แล้วผมก็ถามว่าแม่ใช้อะไรแล้วคุณจะตอบว่า
แม่ใช้กุญแจมือ
แล้วจะฮาเลย แล้วจะฮา
ข้ามไปดีกว่า
นับภาษาอะไร
ภาษาจริง
1 2 3 4
เจ๊กหนอซาสิ
โอ้ย1 2 3 4
เจ๊กหนอซาสิ
1 4 1
เจ๊กสี่เจ๊ก
1 4 1
เจ๊กสี่เจ๊ก
1 4 1
เจ๊กสี่เจ๊ก
1 4 1 10 10 10
เจ๊กสี่เจ๊กจับจับจับ
อะไร ชอบนับภาษาอะไรครับ
ภาษานอร์เวย์ครับ
โอ้โหคนนอร์เวย์นี่คนต่างชาติ
ครับผม
เหรอ1 2 3 4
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 เอโตเตติยา
ของเขาชอบนับภาษาอะไร
เวียดนาม
เฮ้ย เวียดนามเหรอ1 2 3 4
กองแกงไก่กง
1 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 1 2 2 3 3
กงกงกองแกงแกงแกง
อะไร ภาษาใครภาษามันครับโทรมา19ประกอบดนตรี3ชาติ
1 1 1 1 1 วัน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 
เจ๊ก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  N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  เจ๊ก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  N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 
งุ้งงิงงุ้งงิงอะไรคุณทอม
สนุกเพลงมันสนุก
อ๋อเข้ามากันแถวที่3ชา
วัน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 
เจ๊ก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  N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 
กอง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 
N N N N
กอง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 
แก๊งแก๊งแก๊ง
อะไร
กอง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 
วันวันวัน
ว่าเจ๊ก
เจ๊กอะไร ของเขา ไม่มี
วัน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 
ไม่มี
1 1 1 1
อะไร
N N N N
อะไร
กองกองกอง
ไอ้มั่ว
กอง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 
ไอ้มั่ว
กองกองกอง
มั่วแล้ว
ถูกแล้ว
ก็หนุกอ่ะก็หนุกดีอ่ะ
เอะอะก็ตีเอาตีเอาไม่เกรงใจกระเทยเลย
คุณเป็นกระเทยเหรอคะ
เห็นอย่างนี้เป็นกระโถนหรือไง
ก็เป็นคำใดหยาบไม่สุภาพต้องกราบขออภัยนะฮะคิดว่าพวกเราคุณลูกคุณหลานนะครับกิริยาท่าทางใดนะฮะแยกให้ออกนะครับดูตลกว่าอันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือเป็นการแสดง
ครับผม
นะครับก็อย่าลืมฝากผลงานสักนิดนึง ฝากรายการหน่อยคุณนุน
รายการแฟนจ๋ามาแล้วครับผม5 โมงถึง1 ทุ่มตรงจันทร์ถึงศุกร์เลยทางช่องแฟนทีวีนะครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็ฝากรายการคุณทอมด้วย โอ้ย จบแล้ว
ตีหัวจนมึน
รายการอะไรบอกเข้าไป
เพลงติดดาวจ้ะ
เพลงติดดาวนะทางช่อง
ทางช่องแฟนทีวีจ้ะ
กี่โมงเวลาอะไรบอกเข้าไปฝากละครด้วย
บ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นนะจ๊ะ
ฝากละครด้วย
แล้วก็ละครเพลิงฉิมพลีจ้ะ
ดีมากคุณกี้ฝากอีกสักครั้งหนึ่งรายการแฟนจ๋าของเรา
ผมก็อยากให้ชมนะครับผมกับรายการแฟนจ๋านะฮะจะเป็นแฟนพวกคุณตลอด2ชั่วโมงเต็มเลยครับ
ถูกต้องอันเดรสครับฝากผลงานด้วยครับ
ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ5โมงถึง1ทุ่มนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับผม
ครับผมก็ฝากนะฮะรายการแฟนจ๋าของเรานะครับแล้วก็ฝากละครด้วยทางช่อง 7 เรื่องจับกังนะครับเป็นพระเอกเรื่องแรกเลยคุณต้นฝากละครด้วยฮะ
ผมขอฝากละครเรื่องมารีเริงระบำด้วยนะครับกับคุณหนูแข้งทองทางช่อง
ครับ
3 เร็วๆนี้แน่นอนครับ
ครับผมนะฮะก็สิ่งดีๆมีมากมายนะครับอย่าลืมนะฮะก็เข้าไปคุยกับพวกเราได้ในรายการนะครับส่งมาที่อะไรฮะ
ครับ 4642ตอง9ครับผม
อันนี้ SMS นะครับ
สายหน้าไมค์
026658284 ครับ
โทรมาเล่นเกม เบอร์อะไร
โทรมาเล่นเกมเบอร์อะไรครับ
0801776211 ครับ
โซเชียลครับผม Facebook Instagram นะครับแฟนทีวีแฟนทีวีครับผมฝากด้วยนะครับ
นะครับ วันนี้นะฮะก็เป็นวันเกิดของแฟนทีวีของเรา
ครับผม
ขอบคุณป้ายไฟหลังคาบ้านด้วยนะฮะที่เอามาในวันนี้
อันนั้นฝนตกไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ
ทำไมฮะ
พกหลังคามาทั้ง3หลัง
ป้ายไฟ
อ๋อเห็นใหญ่โตมากๆเลย
ครับผมจริงเดี๋ยวลงไปต้องไปจ่ายค่าไฟด้วย
<laughs> เดี๋ยวยังดีไม่ดับโดนฝนนะฮะ
นะครับ นะครับนะฮะก็ฝากผลงานด้วยฮะ
รีบพูดรีบพูด
ทำไมอ่ะ
จะไปทำแผล
<laughs> โอเคนะครับโอเคนะครับอาจารย์นะ